มา16ครับผมนะคาตาคุริ ไม่แน่กระโดดมาภูสีทองก็ไม่แน่เหมือนกันครับผมนะ คาบูฟัลลี่ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะถูกเกลียนคุณสามารถไปกลางได้กับแอดเอกใจเกเรหรือแอดเอกเอกพัฒน์ชูจิตครับผมนะซึ่งพี่เอกเนี่ยเป็นเจ้าของกลุ่ม One Piece Bounty Rush ที่มีคนอยู่ในกลุ่มถึง 100,000 คนด้วยกันนะครับผมนะไปเข้าในกลุ่มได้ครับผมซื้อขายในกลุ่มได้แต่ระวังถูกเกลียนด้วยถ้าหากไม่อยากจะถูกเกลียนก็เจ้าเก่าเวลาเดิมของเราแอดเอกใจเกเรคนนี้แม่เด็กคนนี้เขาเกเรจริงๆเลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผม Paedudnam เจ้าเก่าราเด่นกับเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush กับ 4,613 เพชรของเรากลับมาแล้วนะครับผมนะแล้วแขนกูเป็นเหี้ยอะไรครับผมนะ มาดูกันนี่เลยอ้าวหลุดเฉยครับผมนะก่อนที่จะไปทำการเปิดกาชาคาริบูเรามาเจอกับคาริบากันก่อนดีกว่านะครับผมนะเติมไปแล้ว 1,000 เพชรเจ้าเก่าเวลาเดิมเฮ้ยไม่ใช่เติมไปแล้ว 1,000 บาทเจ้าเก่าเวลาเดิมกับ zombie-rush.net ครับผมนะเราจะมาเปิดกันที่นี่เลยครับผมนะสุ่มดองเพชรเกม One Piece Rush ครับผมนะ10 บาทมีเกลือนะครับเหลือ 471 ครับผมนะ F5 ไป1ที 471 ยังนิ่งอยู่เรากดไป 10 ครับผมนะโอเค100สมอยหาต่อเชาะเข้าไปเรียบร้อยครับผมนะ The Sword คือได้มาแล้ว1รหัสครับผมก็ไม่ขออะไรมากเนาะ ขอแค่ประมาณ400,000 เพชรผมก็ดีใจแล้วครับผมนะเอาไปทำเหี้ยทั้ง 400,000 เพชรครับผมนะอันนี้ต้องพูดก่อนว่าเป็นเรื่องของระบบ Android นะครับผมนะมีโอกาสได้ตั้งแต่ 2,000 จนถึง 5,000 เพชรเรามาดูกันว่าผมจะได้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมก็เหลืออยู่900แล้วนะครับผมนะมีหลายเกมเนาะมีทั้ง One Piece Bounty Rush เชคูบีเบบโซนับต่างๆนานาเลยครับผมเติมเงินได้2ช่องทางก็คือเป็น TrueMoney Wallet อั่งเปากับธนาคารเช็คสลิปซึ่งในสลิปธนาคารต้องมี QR code เพื่อที่จะเช็คสลิปได้ด้วยแล้วก็มีเป็นเรื่องของแฟนเพจตรงนี้ครับผมนะอันที่2ตรงนี้ต้องพูดได้เลยว่าเขาได้ทำการแจกรหัสทุกวันเลยนะครับผมนะแจกรหัสอย่างบ้าคลั่งเลยเนาะแจกกันกระจายมาแล้วเหลือเกิดมายาแจกกันจริงจริงแจกเยอะจริงๆนะครับผมนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะ One Piece Bounty Rush ครับผมนะง่ายๆเลยคือเดี๋ยวเราเหลืออยู่900เพชรนะครับผมนะไม่ใช่เราเหลืออยู่900บาทเนาะพอยเราเหลืออยู่900ถามว่าเอาอะไรดีเอาแบบเน้นๆดีกว่าเน้นๆก็คือเอาเป็นเรื่องของถ้าให้คุ้มสุดนะต้อง F5 ก่อนนะผมนะคุ้มกด F5 อ่ะเหลือ459นะครับผมนะเหลือ459 ถ้ากดไปอีก5เป็นไงอ่ะกดไปอีก5ครับผมนะสกิลเฮียเปาะเข้าไปครับผมนะชื่อเกลืออีก5นี่คือเกลือ ครับผมกูว่าอยู่แล้วคือคิดในใจอยู่แล้วว่าต้องเกลือนะครับเพราะเราคนโลภนะถ้าหากว่าเราไม่โลภตอนนี้เหลือ454ถ้าเราไม่โลภเราก็กด300เลยแต่ถ้าเราโลภแบบ ง่ายๆเลยคือเราก็กดแม่งอันนี้เลย 5,000 เลยครับผมนะจบ750 บาทนะครับคือ750 บาทเนี่ยคือเป็นสุ่มดองเพชรแบบ 5,000 เพชรบวกเลยนะครับผมคือยังไงกดไปได้ 5,000 แน่นอน1,000,000% แล้วก็มีโอกาสได้เยอะด้วยแล้วก็คือไปสุ่มเรื่องของเศษไอเศษทองเนี่ยก็คือเอาไว้อัพดาวตัวละครอัพเวลตัวละครนะครับผมนะจะอยู่ที่มีโอกาสได้ตั้งแต่300ถึง 1,200 กูซื้อแม่งไอเนี้ยครับผมนะแจกเอาแบบ 5,000 เพชรไปเลยไงยังจบไปครับผมนะ ง่ายๆเลยนะครับผมอันนี้นะครับจะได้แบบ easy reach ไปครับผมนะโอเคมา เหลือ100ครับผมนะเดี๋ยวรอ454รอ F5 ตรงนี้แล้วกันนะผมนะโอเคไปครับมากันที่กาชากันก่อนดีกว่าครับผมนะนะครับก่อนที่เราจะไปดูรหัสกันว่าเป็นรหัส กี่เพชรด้วยกันนะครับผมนะเป็นเรื่องของ กาชา step 5 step กาชาเกาะมนุษย์เงือกชุดที่2ในชุดแรกคือเป็นฟรานเดเดเคนชุดที่2คือกลุ่มโจซัสคาริบูกับตันผมเปียกคาริบูครับผมนะ พูดเลยว่าน้องน้ำไหลก้นไงอะไรครับผมนะแล้วก็ปืนก้นน้องน้ำ อู่ที่สุดนะเท่ดีนะผมว่ามันเท่ดีนะ step 1 step 2เนี่ย step 1ใช้30เพชร step 2ใช้40 step 3 step 4 step 5ใช้50แล้ว step 3 step 4คือ 20% step 5คือ 100% มีโอกาสได้แน่นอนถ้าหากว่าดวงซวยสุดๆคือยังไงดวงซวยสุดๆก็คือถ้าหากว่าเราได้เป็น กดจนทั้งหมด2ราวแล้วได้คาราบูแค่2ตัวเนี่ยก็คือเป็นการันตีใน step ที่5นะครับผมทั้ง2ราวคือเท่ากับว่าดวงสวยมากนะง่ายๆคือต้องเลเวลประมาณสัก100ถึงจะดวงดีนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นอย่างฟันเดอร์เดเคนเนี่ยคือแม่งยังไม่หมด2 step แล้วได้เนี่ยคือดวงโคตรดีผมพูดเลยครับผมนะแต่ถ้าหากว่าได้สักประมาณ80ก็ถือว่าดวงโอเคถ้าได้สัก90ก็ถือว่าดวงโอเคใช้ได้อยู่ครับผมนะก็ประมาณนี้มาในราวแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับผมนะราว 1ครับผมนะ step 1 fight ครับผมนะโอ้โหมาถึงมันทองเฮ้ย มาถึงขออภัยได้สะอึกครับผมนะ มาถึงก็คือคาริบูแตกคูแดงแน่นอนละ3 2 1ปัก ปักสายโล่มาครับผม ไม่น่าใช่คาริบูอ่ะ
野郎どもさんたちよ。
คือเขาอย่างนี้ นะฮะกลุ่มยศคาริบูกับตันคาริบูเป็นสายโล่สีแดง ถือสุดมากครับผมดาวแรกมา1ตัว เท่ากับว่าตอนนี้การันตีคาริบูแน่นอนเลยว่า80แล้วครับผมนะผมสะอึกขออภัยด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวหาน้ำแดกก่อนนะครับ สมบัติดำโอกาสที่จะไม่ได้สูงนะครับผมนะ ธงแดงแล้ว 14 GR ยังไงมันก็บอดนะนี่ผมพูดก่อนนะผมนะสายลูกบาร์แมนไม่มีทางใช้คาริบูแน่นอน100%ครับผมนะอุ้ยมันเบบี้ไฟเบบี้ไฟ
おもちゃじゃ満足できないみたいね。
กูมูจากเกนั่นจะมาได้จะมาได้ น้องน่ารักเนาะน้องน่ารักแม่งน่ารักชิบหายเลยครับผมนะตัวละครที่น่ารักชอบมากนะ ชอบมากแต่ figure น้องไม่ก็จะมีนะครับผมน้องมีก็น้องก็หลุดเลยน้องก็แบบหลุดไปเลยนะครับผมตอนนี้ ปั๊บมา ยาชาอีเบล step ที่3 20%ผมว่ามีโอกาสที่จะเป็นอุ้ยเป็นธงแดงแล้วเฮ้ย27อ๋อนึกว่า32อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสได้และไม่ได้นะครับผมนะโอเค skip ปั๊บตามมาจออูเนโกมามูชิเนกานินานี80ป่ะวะเนโก น่าจะ70ผมว่านะไม่แน่ใจเหมือนกันลืมนะครับผมนะแล้วก็ step 4 step 4 20%คาริบูถ้าได้มาเท่ากับว่าดวงดีมาก บอด อู้ทานุกิจิ
俺は生意気な。
โอเลวาดาไมคินะ น้องน่ารักนะ ฮารุกิจิผู้ชื่นชอบสายหมายนะครับผมนะหมายนะอย่าเปลี่ยนเป็นออ่างนะเอาอ่างเป็นอย่างนั้นเลยครับผมนะนะครับผมนะและอันนี้คือต้องได้แน่ๆ1ตัวแต่ถ้าได้2ตัวคือดวงดีมาก จะได้กี่ตัวครับผมนะก็ใช้อีเบลตี้แล้ว32 GR ยังไงก็ต้อง1ตัวหรือเปล่าหุ้ยเป็นพี่ไฟ1ตัวโมเน่วันเน็ต1ตัวแล้วกันคาริบูอีก1ครับผมนะอุ้ยใส่โลกใจเลยนะ ใส่ลูกกระจายแล้วบูจี้บูจีมาอีกหนึ่งกระจายใส่โลก80ไปอีกหนึ่งกระจายเลยครับผมนี่นะ แล้วเลื่อนมาเป็น70เบบี้ไฟ70คาริบู70เท่ากับตอนนี้การันตี80 1-5นี้ต้องมีคาริบูอีก1เพื่อให้ได้85นะ1-4อ่ะต้องได้อย่างน้อย1ตัวอุ้ยอันนี้บอดครับผมนะแย่จัดเลยครับผมนี่ครับผมนะ ถือว่าแย่จัดครับผมและเป็น step ตรูครับผม step เชียตรูเฮียปั๊มจังไรบรรลัยโลกและหมดครับผมอุ้ย step 1 step 2เงียบจัดเท่ากับ step 3 step 4ผมว่าไม่แน่มีโอกาสที่จะมาหรือเปล่าต้องดูกันว่าจะเป็นสมบัติสีอะไรโอ้โหสมบัติทองนะมา1ตัวเท่ากับเฮ้ยมีโอกาสได้32 GR นะมันต้องได้แน่ๆแล้ว1ตัวอย่างน้อยถ้าหากว่าภูสีแดงอย่างนี้สกิ้งปังต้ามาเฮ้ย ฮูจิซัมเบอร์เจตมาไงฮะ เฮ้ยจีซัมเบอร์เจตมาไงอ่ะวิ่ฮ่าฮ่าฮ่าครับผมนะ เป็นกลุ่มเจ้าสัตว์หนวดดำผู้คุมหางเสือเรือแชมเปี้ยนจีซัสเบอร์เจสครับผมนะโป้งมาอีกหนึ่งหูเดียเดรกมาเฉยและแม่งไม่มีมาจริงนะคาริบูเนี่ย อ่ะเสร็จสี่ขออีกตัวได้ปะนี่กูไม่คาดหวังนะเนี่ยไม่อยากจะผิดหวัง สมบัติทองแล้วเป็นธงสีทองหรือเปล่าธงดำอย่างนี้แล้วบนขวาเป็น32 ยาก็ไม่แน่นะ ไม่แน่กระโดดมาภูสีทองก็ไม่แน่เหมือนกันครับผมนะ80ไปตอนนี้ครับผมถ้ากับอีกหนึ่งอีลาสุดท้ายได้85อันนี้80ละ ถ้ากับว่ากดอย่างเงี้ยคือได้85แน่ถ้าได้2ตัวนี้90 90กูยัดเสร็จเรียบร้อยเลย ทำไมก็ไม่รู้นะครับผมนะไม่กลัวผมว่าไม่ทำอ่ะผมไม่ยัดอ่ะผมไม่ยัดให้แม่งเรียบร้อยนะครับผมนะพูดตรง และเรียบร้อยครับกระชาอีเบลตี้รัชมาสมบัติทองยังไงก็ต้องได้1ตัวอยู่แล้วนะง่ายๆเลยถ้าหากเอาพร้อมแล้วไปครับผมนะดาบแรกมา1ตัวโต้มาเป็นสายโลอีก1ซันจิอาราบาตาอาราบาตาอาราบาตาแล้วกลายเป็นสายวิ่งเคเมโปมาอีก1และสายโลดีจังโก้จังโก้เข้ามาเป็นสายหมัดคุณกิงมาอีก1และสายหมัดมาเป็นมังกี้ดีลูฟี่และสายโลมาเป็นจังโก้อีก1กลายเป็นสายโลมอแกและสายโลมาเป็นโคบี้แบร์แล้วหมดหรือเปล่าครับผมนะโอ้โหยังไงคือได้ตัวเดียวจริงนะ มันให้ตัวเดียวจริงนะ คือมันให้แค่ตัวเดียวจริงๆนะ หมอยเป็ดเคบูเนี่ยครับผม โอ้โหมันก็พูดยากเหลือเกินในงานจิคือได้ตัวเดียวจริงอ่ะของผม85นะครับผมแล้วกับว่าถ้ากดอีก3เนี่ยถ้ากดอีก3นะครับผมถ้าผมกดอีก3นะ ผมก็จะมีโอกาสที่จะ ได้หรือเปล่าอันนี้คือกี่เปอร์เซ็นต์สมมติคาริบูนี้ใช่ป่ะ ผมเลื่อนมากี่เปอร์เซ็นต์โหเปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะทีเดียวพออ่ะ พอเป็นกระใสพอไปขำๆไปครับผมนะพออ่ะพอเลยเนโก80ละนี่ เนโก80มานะเนโก80มานะเนโกจังนะหน้างานจิตครับผมนะ อ่ะทีเดียวที่แปลว่าอีกทีเดียวแล้วพอ อีกทีแล้วพอละไปดูรหัสละนั่นแหละแล้วเป็นโอ้โห14ยาเฉยไอ้สัตว์เอ้ย มาว่ะโอ้โหเนโก85เฉยว่างั้นอ่ะ อุ้ยแล้วไนท์แมร์ลูฟี่เขามาเฉยนะครับผม70นะไนท์แมร์ลูฟี่อ่ะใช่ปะอุ้ย85เหมือนกันนะฮัลโหล อ่ะแล้วพอละเหลือ 4,000 แล้วผมไม่กดละเลิกละเลิกกดละ แล้วบนขวาเป็นเอาแล้วมา14ทำไมวะน่ะ27แล้วภูแดงอย่างนี้วางมาเท่ากับบาร์แมนมาอย่างนี้ป๊อกเข้ามาเฮ้ยเป็นไรโซเฉย
霧の雷蔵、ただいま参上。
ชีวิตอะไรโซการใช้คุณอาไอ้ใช้ช่าง นะครับผมโหหมดจริงว่ะ ยากจริงว่ะมันแบบมันเปิดไปแบบเหมือนไรหยุดไรหยุดมุ่งหมายอ่ะเปิดไปอ่ะ เหลือ4 วันด้วยไอชานี้อ่ะกูต้องเอาให้ได้บัตรการ์ดดำมาละไอเฮียกดมาเงี้ยนะ พอกดได้การ์ดดำอีก4ทีมเสียได้ไงครับผมมาผมนะโอ้โหดังนี้บอร์ดครับผมนะ โอ้โหแล้วบอร์ดแย่นะวัยรุ่นนะ นะบอร์ดนี้แย่นะวัยรุ่นนะ โป้งมาแล้วบนขวาสั่งเนี่ย จบไปสัตว์ มา ซึมเข้ามาเอ้ยนามาสเต็กคาราเบลไทม์สคริป
ウェザリアの天候の科学。
เว้งแค่นี้แค่น้องค่ะเชงแค่ยายอ่ะ น่ารักเนาะน้องนมใหญ่อ่ะนะครับผมนะอ้าวเฮ้ยกูว่าไม่มีคาริบูแล้วมั้งไอ้เหี้ย วิวโก้
どれ、若造どもを叩き潰してこよう。
จอร์จ ว่าจะเชื่อบักสามคำสิกเลย ไม้ไผ่วัวโก้นะพอมา มา1เท่ากับ90นะตอนนี้คาริบู90อีก2ทีกูขออีก2ตัวแล้วกันมึงขอเหอะ90แล้วเนี่ยสมบัติดำแล้วบนขวาเป็น32หรือเปล่า27เฉย27แล้วกระโดดมาวางป้องเข้ามาเรียบร้อยอีก1สุดท้าย แล้วนะครับผมนะสุดท้ายนะดับท้ายก็คือยังไงก็ได้บัตรดำนะ โหแล้วอย่างนี้จบแล้วท่านผู้ชมครับผมนะโอ้โหไม่มีแล้วการดำมันได้ไปแล้วก็พอดีกว่านะนี่นะ เอาเป็นอุซบแล้วกัน สมพรปากไป เฮ้ย
海賊王になるのはうちの船長だ。
ขายก็สู้แค่ไหนก่อนขายไงเจ้าล่ะ ท่านี้ เท่เท่อุซบมันเท่จริงครับผมอุ้ยยังสุดครับผม 3,800 โอ้โหเพชรเสียเยอะนะเสียดายนะ พูดตรงว่าเสียดายหน่อยๆนะ เสียดายหน่อยๆนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะมันนี่ไปแล้วนะเรากดไปแล้วนะก็ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่นะ เพชรไม่ตายก็หาใหม่ไม่ได้พูดเลยครับผมนะก็บอกหาได้มันหายากนะผมนะโอ้โหคาริบูเท่าไหร่เนี่ย คาริบูกู เวลอะไรวะนะเลยไปแล้วครับผมนะคาริบูกู
เฮ้ยคาริบูไปไหนอะ
อ๋อเนี่ยแม่งเป็นผู้ถูกลืมของผมนะโอ้โห90อ่ะ เชื่อถือว่าตึงอยู่นะ90โอ้ระยัดบูทไม่ได้ด้วยครับผมนะแย่จัดเลยครับผมนี้ฮะ โอ้ระยัดไม่ได้เฮ้ยมันแอบในถังวะ เฮ้ย มันเท่กันเฮ้ย อ๋อแอบโดนไอ้นี่แฟรงกี้ตอกไม้อ๋อ เฮ้ย มันวิ่ง นี่ เขาท่านะผมว่าเจ๋งนี่นะ กำลังเสริมไง สุดไงครับผมนะอ่ะไป ง่ายๆก็ปัดไปปัดขวาเพื่อวางผลมารหัสแรกที่สุ่มไปก็คือ100 บาทนะครับผมได้ตัวลาย วัดใหญ่ไปรุ่นนะครับผมนะ
ワンピース Bounty Rush。
วันพีชที่เราจะมา เฮ้ยตัวอะไรวะร้องงั้นอะหัวร้องงั้นอะ งั้นเลยนะ ผมว่าน่าจะ 2,000 เพชรแหละนะ100 บาทได้2 เพชรก็ถือว่าโอเคคุ้มเลยนะครับผมนะง่ายๆถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปกดได้ดึงได้ 3,000ถือว่าตึงถือว่าดี 3,000ถือว่าเยี่ยมเลยครับผมนะโอเคครับไปดูตัวละครที่มีกันนะผม200เศษนะหุ้ยโซโลปลาโหดอยู่ตรงนี้ครับผมนะแบบว่าก้าวคุณขาวไปซีบ้านปลาบุ้มเข้าไปครับผมนะนะมันชื่อ1,108ประการละท่ามันอะ เนี่ยพร1,080ประการครับผมนะ1,108ประการกัฟหนุ่มถือว่าตึงนะครับผมนะแล้วก็สเน็กแมนอันนี้ก็ได้เลยครับผมนะลูฟี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เอ้ยอันนี้แม่งยึดเชี่ยนะ โรบินตัวนี้ยึดโกงนะทำเล่นไปนะนะฮะสายวิ่งนะครับไปปั้นไปปั้นหนุกครับผมนะคาตาคุริ ได้เป็นไคโด100ครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของนี่ครับผมนะวิสต้านะดับบุฟาวิสต้าไอเชี่ยได้ไคโดมาถือว่าเป็นไง ไอเชี่ยน่าเก็บไว้เลยอ่ะท่านเนี้ย <laughs> พูดตรงนะ ดูเชี่ยเลยนะทำอย่างเงี้ยนะใครได้ไปก็ยินดีด้วยแล้วก็เข้าทาง Android เนาะอย่าไปเข้า iOS นะครับ นะครับจะได้แบบไอ้นี่ แบ่งกันเล่นนะแบ่งกันเล่นนะ แบ่งกันเล่นเนี่ยนะใครได้ไปก็ยินดีด้วยจ้านี่ครับ password มันกูส้นตีนไปวะท่านผู้ชม เขาบอกผมกวนตีนไปวะนะครับนะ สุดไปนะเนี่ย ไหนมันโหแล้วมีอันนี้ด้วยไงประเด็นอะ โหแล้วมีสี่แล้วได้โอ้โหเชี่ยอย่างโกงเลยเนี่ยโหโหดนะ ผมบอกเลยคุ้มนะรหัสเนี้ยจริงดีเลยอะใครได้ไปอะ ผมชอบอะเอาง่ายๆแล้วก็รหัส5,000เพชรที่กดไปเหลือ100อะตอนเนี้ย ถ้ากูกดจะเป็นไงอะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่444เก็บผ้าไปโป้งเข้ามา วายกูล่อเลยอะ100อะ ตัดเข้าไปในโป้งเข้ามา เฮ้ยได้เฉย ไอ้เชี่ย2รหัสว่ะ กินนิ่มว่ะบัลโล แล้วผมดีดีดีไปต่อเลย รหัสนี้ ได้เฉยก็คือได้3รหัสในหนึ่งเดียวงงเลยครับตอนแรกไม่ได้หวังว่าจะได้นะแต่ได้ครับผมถือว่าสบายกูแหละครับผมนะนี้แจกกระจาย3รหัสเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เป็นเฮ้ย44998คือมันได้ 5,000 อยู่แล้วนะอันเนี้ยคือมันตื่นเต้นนะเพราะว่าเพชรมันเต็มไงมันตันไงเพชรมันตันมันเต็มเพชรทะลุอีกอันนี้นะครับผม เอาดูดิโอ้โหเพชรทะลุไอ้เหี้ยทะลุจริงอันเนี้ย ผมทะลุจริงดูดิโอ้โหเยอะเลยนะเอาจริง โอ้โหมีเยอะกว่า มีรออันนี้เล่นได้นะรอแม่มาไม่ค่อยเท่าไหร่อีโชยิงได้อยู่หน่อยๆนะครับมีอะไรอีก เฮ้ยเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเล่นได้เลยอะรหัสเนี่ยไอ้เหี้ยมันมีแต่เพชรอะรหัสเนี่ย มีแต่เพชรอะแนะนำว่ารอพวกตู้ legend มาใช่ไหมรอตู้ legend มาหรือว่า ถ้าใครไปสุ่มต่อนะ ก็เนี่ยสุ่มเศษไว้นะครับผมนะคาริบูนะครับก็ได้คาริบูแม่งเล่นไม่ได้อยู่ละไม่รู้เล่นได้แบบสายโล่นะ บางคนก็อยากเล่นสายมาสายวิ่งอะไรอย่างงี้นะคนใหญ่ที่ชอบสายโล่คนเล่นน้อยนิดนึงนะมันอึดไงแต่มันอึดมันหนาก็อันนี้ก็ตึงอยู่โอ้โหนะ ก็ตึงอยู่นะบางคนก็ชอบเล่นสายโล่เนาะไม่ว่ากันนะ ถ้าข้อมูลผิดขอโทษด้วยนะครับผมนะโอเคไป อันนี้นี่อ่ะ password ง่ายๆ5,000 เพชรโอ้โหกินนิ่มได้ใครได้ไปเด้อนี่เด้อ อ่ะยินดีด้วยใครได้แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะแบบสุ่มเองนะ อันนี้มัน750นะที่ผมสุ่มมานะครับผมแล้วก็ อ่ะมาดูอันนี้กันว่าจะเท่าไหร่นะครับผมนะไป อันนี้คือก็อีก100นะสุ่มไป100เท่ากับว่า ผมเสียไป1,000ถูกไหมผมเสียไป1,000แล้วก็ผมได้เป็น ทั้งหมดเลยนะถ้าเอาทั้งหมดก็คือ3รหัสนะครับรหัสแรกคือ 3,000 เพชร แจกไปแล้วรหัสที่2ก็คือ 5,000 เพชรรหัสสุดท้ายละอันนี้นะครับผมมา สุดแล้วแต่เข้าระบบ Android นะอย่าไปเข้า iOS เด้อที่รัก ห้ามเข้า iOS นะครับแต่ผมว่าอันนี้นะ 2,000 แน่ๆนะผมมั่นใจมากครับผม ค่อนข้างมั่นใจเลย แล้วจังหวะมานี้ครับผม กูเก็บไว้เถอะไอ้เหี้ยขอเก็บไว้เถอะ <laughs> ง่ายๆขอเก็บไว้เถอะไอ้สักครับผมนะเพชรทะลุด้วยเนี่ย เชี่ย 5,000 เพชรหน้านี้ทะลุไหมดูเพชรโอ้ทะลุนะครับผมนะไอ้เชี่ยเพชรทะลุไอ้สัตว์ โอ้โหเพชรทะลุไอ้เหี้ย บ้าหรือเปล่าไอ้ชายโอ้โหซันจิรอโยเล่นได้อะ มีอะไรอีกเนโกะเรจูน่ารักโอ้โหมันมีแค่นี้จริงอ่ะคือมีแต่เพชรอ่ะท่านผู้ชม แต่แม่ง 5,000 ไง เชื่อเท่ากับว่าผมสุ่ม100ใช่ไหม สุ่ม100เนี่ย รอบแรก100ก็ได้ 3,000 EX ถือว่าคุ้มมากนะรอบ200เดียวเนี่ยแล้วได้ 5,000 อ่ะผมมองว่าคุ้มเหี้ยๆเลยนะอันนี้750มันได้ 5,000 มันก็ผมมองว่ามันก็คุ้มอยู่แล้วเนาะเพราะว่าบางคนแบบอยากเสียเต็มเลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นผมนะแต่ถ้าเป็นผมจะซื้อนะสมมติว่าผมแบบอยากได้รหัสดองมาใช่ไหม ผมอะจะซื้อ 5,000 ผมจะซื้อ 5,000 เลยเพื่อให้แบบว่ามันแบบเพชรมันเยอะๆหรือว่าถ้าบางคนชอบแบบติด EX แบบติด EX ก็ ไป EX ซื้อ EX เนี่ยมันจะได้ตั้งแต่ 3,000 จนถึง 5,000 มันก็มีโอกาสที่จะ ไม่ได้ 5,000 เนาะมีโอกาสได้ 3,000 เนาะ แต่ถ้าอยากแบบอยากสุ่ม EX เลยอย่างเงี้ยโอ้โหที่เผื่อได้ EX Solo มาอย่างงี้ทำไงวะนะ EX Solo ยามาโตะอย่างเงี้ยยามาโตะไฮบริดเงี้ยไอ้เหี้ยได้มาทำไงวะนะ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ นะครับผมนะไปครับผมนี่ก็อ่ะง่ายๆ ใส่อาศัยง่ายๆนะ อาศัยอ่ะประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้อ่ะพอกันนะ หยอกหยอกครับผมอันนี้ อันนี้ชัวร์ละไม่แกล้งละ หูยใครใส่ได้บ้างวะรหัสเงี้ย ตึงมากนะถ้าใครใส่ได้นะ คือคุณเก่งมากรู้แค่นี้โอ้โห3รหัสอะ1,000 3รหัสก็ถือว่าคุ้มมากนะสำหรับผมเพราะว่ามัน 5,000 ไง มันไปคุ้มตรงไอ้100 บาทเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมันได้ 5,000 เนี่ยมันคุ้มมากครับผมนะพูดตรงนะฮะอ่ะ ไหนๆรหัสนี้ก็แจกละขอสักทีแล้วกันนะครับน้องๆสักทีเอาทีเดียวนะขอแค่ทีเดียวพอ ไม่โกรธกันนะเพราะว่า ผมไม่นี่อยู่ละแจกอยู่ละป้งเข้ามาเอาเฮ้ยได้เลยเหรอเว้ยนามิไอ้เหี้ยรหัสหลักกูไม่ได้อย่างงี้มั้งไอ้สัตว์ รหัสหลักกูไม่ได้อย่างนี้บ้าฮัลโหล ทำไมวะ เพราะอะไรวะ ดูดิ เดี๋ยวผมก็กลับมาปี 5,000 เหมือนเดิม <laughs> ไอ้ก็เพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณได้เป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่ร้อยเจอครั้งหน้าครั้งนี้อยากลาไปก่อนกับ One Piece Bounty Rush ถ้าสนใจรหัสดองลิงก์ด้านล่างในชั่นสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แดดเดอะฟอ